สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมบ่าวเอกพาซ่อมนะครับ จากช่องบ่าวเอกพาซ่อม วันนี้จะพาทุกท่านมาเปลี่ยนก๊อกน้ำนะครับ เป็น ก๊อกน้ำอ่างล้างมือนะครับ หรือว่าก๊อกอ่างชิง ก็ฟังดูเหมือนไม่ยากนะครับ เหมือนไม่ยาก แต่ก็ยากสำหรับ หลายๆท่านที่ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ แล้วก็สำหรับท่านสุภาพสตรีที่อยากจะลองทำเองนะครับ วันนี้ผมก็จะพามา ดูวิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็อย่างอื่นนะครับ เอาตัวทีครับก่อนอื่น ก่อนอื่นเราต้องมาดูกันก่อนว่าก๊อกน้ำที่เราจะเปลี่ยนนี้จะเป็นแบบไหนนะครับ ที่วางอยู่ข้างหลังผมนะครับ ที่ผมจะเปลี่ยนนะครับ จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ผมซื้อมาแล้วเอาไหลวางอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับว่า จะเป็นแบบไหนแล้วก็วิธีการเลือกซื้อนะครับ เลือกซื้อ ก๊อกน้ำนะครับที่จะมาใช้ ควรเลือกอย่างไรให้เหมาะสมกับหน้างานของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็ผมจะอธิบายวิธีการ เปลี่ยนให้ฟังเบื้องต้น แล้วก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูใกล้ๆนะครับ ดูใกล้ๆว่าอาการที่ผมต้องเปลี่ยนนั้น เพราะว่าสาเหตุเห็นไหมครับ น้ำมันจะหยด สำหรับก๊อกตัวนี้นะครับ ผมก็ซื้อมา รุ่นเดียวกันนะครับ เพื่อง่ายต่อการเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า ก๊อกน้ำนะครับ ก็จะมีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะครับ ในส่วนของ ก๊อกที่เป็นอ่างชิงแบบ ตัวนี้แบบติดกับตัวชิงนะครับ หรือว่าติดกับตัวอ่าง เพราะว่าบางบ้านก็จะเป็นอ่างสแตนเลสนะครับ เป็นสองช่องหรือหนึ่งช่องก็แล้วแต่ แต่ตัวนี้จะเป็นแบบงาน built-in นะครับ ก็เลยต้องเป็นงานบิวเข้ากับตัวโต๊ะนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้แต่การใช้งานเหมือนกัน สำหรับการเลือกก็ควรเลือกเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีเกลียวที่ชี้ลงข้างล่างนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบติดผนังสำหรับแบบติดผนังเกลียวก็จะ อยู่ด้านข้างนะครับ ก็คือมันจะติดในลักษณะ ผมไม่มีตัวอย่างของก๊อกที่ติดผนังนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการเลือกนะครับ บางท่านเนี่ยพื้นที่ของ ที่บ้านนะครับ ก็จะมี เป็นตู้ไว้ใส่ จานไว้ใส่ถ้วยนะครับ ดังนั้นบางที่ก็จะมีพื้นที่จำกัด การเลือกก๊อกก็พยายามเลือก อย่าให้มันสูงมากนะครับ ให้มัน มีระยะในการเข้าเปลี่ยนนะครับ ดังนั้นและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือบางท่านใช้ร่วมกับเครื่อง กรองน้ำ ทุกครั้งที่เราไปซื้อนะครับ ให้ถอดอุปกรณ์ที่ต่อร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆไปด้วย อย่างเช่น ตรงปลายหัวตรงเนี้ย บางบางคนก็จะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ต้องถอดอุปกรณ์พวกนี้ไปด้วยว่ามันสามารถใส่กับก๊อกที่เราซื้อมาใหม่ได้หรือไม่นะครับ เพราะไม่งั้นเราซื้อมาแล้ว พอมาใส่ไม่ได้ก็ต้องลำบากไปเปลี่ยนอีก หรือว่าลำบากซื้อใหม่ ดังนั้นก็ก่อนจะซื้อก็ต้องดูนะครับของเราเป็นไหนหรือให้ดีถอดตัวอย่างไปที่ร้านนะครับไปเลือกดูนะครับให้มัน ตรงกับตัวอย่างที่เราต้องการนะครับส่วนจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เพราะเดี๋ยวนี้ดีไซน์ของการออกแบบก็จะ เยอะนะครับบางตัวก็จะบางตัวก็จะเป็นแบบ อ่าเขาเรียกว่าสาย ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับที่มันสามารถบิดได้นะครับบิดโค้งงอได้แล้วแต่เป็นหัวฝักบัวด้วยก็ได้นะครับแล้วแต่ที่เป็นสายบิดโค้งงอต่างๆที่ให้มันสวยเก๋นะครับหรือจะสั้นลงหรือบางตัว ถ้าพื้นที่เราอ่างเราเราเล็กอย่างนี้นะครับถ้าเราไปใช้แบบที่มันสี่สิบห้าองศาก็คือมันไม่โค้งลงแบบนี้ มันเป็นพุ่งมาประมาณนี้มันก็เวลาเปิดน้ำก็จะ กระเด็นออกนอกอ่างได้ครับ อันนี้ก็คือเป็นเบื้องต้นในการเลือกซื้อนะครับก็ทางที่ดีที่สุด พยายามถอดอุปกรณ์เก่าๆนะครับอย่างเช่นชุดต่อ กรองน้ำหรือว่าตัวก๊อกไปด้วยจะดีที่สุดเพื่อไม่ให้ผิดพลาดนะครับสำหรับการเปลี่ยนนะครับส่วนใหญ่ก็จะ อยู่ใต้ตู้นะครับ ก็จะมีท่อ มีก๊อกมีอะไรที่อยู่ใต้ตู้นะครับส่วนใหญ่ของเป็นเป็นอ่างชิงนะครับถ้าเป็นแบบที่บ้านที่เราทำเป็นตู้นะครับ นะครับก็จะมีสาย ก็จะมีสายที่ต่อเข้านะครับแล้วก็ มีท่อน้ำมีวาล์วนะครับในการเปลี่ยนผมอธิบายเบื้องต้นนะครับก็คือเราต้องปิดก๊อกน้ำก่อนนะครับบางท่านไม่เป็นก๊อกแบบนี้ก็จะเป็นแบบ stop valve ที่เป็นออกมาจากผนังนะครับเล็กๆที่อยู่ตรงนี้ก็ บิดนะครับที่เป็นเขาเรียกว่า stop valve ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นวาล์วเล็กๆก็ปิดก่อนแล้วก็ ถอดตรงนี้ออกนะครับถอดตรงนี้ออก นะครับถอดตรงนี้ออกแล้วก็ถอดอ่า ไอ้น็อตตัวเมียที่อยู่ตรงนี้ออกนะครับ สายก็จะอย่างที่บอกก็จะมีหลายหลายโทษทีครับสาย <laughs> มันจะมีอยู่สองลักษณะก็คือแบบเป็นพลาสติกหรือเป็นยางนะครับแบบนี้ แล้วก็เป็นแบบสายถักที่เป็นเหมือนตัวนี้นะครับแต่ถ้าเราเป็นแบบนี้ถ้าใครไม่มีวาล์วผมไม่แนะนำให้ไปหักสายนะครับเพราะว่าถ้าหักสายแล้วเนี่ย โอกาสที่สายจะแตกมีสูงมากนะครับถ้าเราใช้ไปนานๆเนี่ยพอหักปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสแตก แตกแล้วก็น้ำซึมไหลออกแต่ว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย ตัวแบบนี้ยังพอหักสายและพับสายไว้ได้นะครับแบบนี้จะจะเหนียวกว่านะครับแต่ว่าความสวยงามก็จะสู้แบบนู้นไม่ได้นะครับแบบนู้นก็แนะนำว่าอย่าไปหักสายนะครับเพราะหักนี่แตกนะครับเพราะว่ามัน มันถ้ามันเก่ามากมันจะแตกนะครับใหม่ๆก็แตกได้นะครับใหม่ๆก็แตกได้ดังนั้น อย่าไปหักสายนะครับหาวาล์วปิดให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ผมก็จะปิด ปิดวาล์วเนี่ยปิดวาล์วไปเลยนะครับ นะ ทีนี้อุปกรณ์ในการถอดก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับ ที่เลือกใช้กันก็จะมีประแจเลื่อน คีมล็อกนะครับที่ หรือเป็นประแจตรงเบอร์นะครับก็จะเป็นเบอร์ เป็นประแจที่ตรงเบอร์กับเกลียวแต่ส่วนใหญ่ที่ใช้ให้ง่ายสุดก็จะเป็นประแจเลื่อนนะครับที่สามารถ ปรับได้หลายๆขนาดนะครับ ส่วนพื้นที่ก็จะค่อนข้างคับแคบนะครับหรือว่าบางรุ่นก็จะมี อ่าเขาเรียกว่ามีเกลียวให้หมุนนะครับหรือว่ามีตัวดันให้หมุนแบบแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับก็จะมีให้ดันมือไม่ต้องใช้ประแจเข้าไปขัน แต่บางรุ่นก็ไม่มีนะครับก็จะมีประแจเฉพาะในการขันแต่ว่าก็จะแต่ว่าพื้นที่อย่าง แบบนี้ก็จะใช้ลำบากหน่อยนะครับอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรา มาเปลี่ยนกันเลยนะครับ ผมก็จะขันออกก่อนนะครับสำหรับ บางที่ก็จะคับแคบหน่อยนะครับบางที่ก็จะ เห็นไหมฮะ ขันออกก่อน ขันพอให้เราใช้มือขันต่อได้นะครับ ในการขันเนี่ยบางทีด้านบนมันอาจจะหมุนตามนะครับเห็นไหมครับ นะฮะมันอาจจะหมุนตามได้นะครับ แต่ถ้าในการเปลี่ยนแบบนี้ถ้า สองคนก็จะง่ายนะครับคนหนึ่งจับด้านบน ไม่ให้ก๊อกมันตามอีกคนหนึ่งก็ คลายออกแต่ถ้าตามไม่เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะอันนี้ผมถอดเสร็จแล้วครับ น้ำหยดเดี๋ยวผม น้ำค้างก๊อกนะครับเดี๋ยวใช้ผ้าเช็ดอีกทีนึง ผมใช้ กระมังหรือใช้อ่าง รองไว้นิดหนึ่งครับเพื่อไม่ให้น้ำมันหยด ก็ นะครับในการทำก็อย่าลืมหาภาชนะมารองน้ำด้วยนะครับตะกี้ผม ลืมนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ใช้ ผ้า เช็ดก่อนเดี๋ยวผมว่าผมต้องมุดเข้าไปข้างในนะครับ เช็ดน้ำก่อน เรียบร้อย อ่ะหมดแล้วนะครับน้ำหมดแล้วไม่ต้องรอง เราถอดสายน้ำออกแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นเกลียว ที่อยู่ด้านบนนะครับมันจะมีเกลียวที่ขันก๊อกนะครับ สำหรับในการใช้ประแจเลื่อนก็จะมีพื้นที่จำกัดนะครับผมก็จะในการทำก็จะต้องมีเทคนิคในการขันนิดนึงนะครับบางทีถ้าเราขันแนวตรงไม่ได้ก็ต้องขันแนวเอียงๆเห็นไหมครับ เหมือนที่ผมขันเนี่ย ขันแนวเอียงๆนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นคีมล็อกคง หมดสิทธิ์นะครับพื้นที่แบบนี้ เห็นไหมครับออกมาแล้ว มันก็จะหมุนตามนะครับข้างบนเนี่ยฮะถ้ามันหมุนตามเราสามารถใช้คีมล็อก ดันไว้ได้นะครับถ้าสมมุติว่ามันมันพื้นที่มันติดกับกำแพงนะครับ คีมล็อก แต่ว่าตอนนี้ ผมคลายออกแล้วนะครับเห็นไหมครับมันก็จะหมุนตามนะครับ หมุนตาม มือหนึ่งผมก็จะจับ หมุนนะครับ ครับ ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ นี่ของเก่านะครับ ส่วนตัวนี้ของใหม่ ทีนี้ผมก็จะใส่ของใหม่เข้าไปนะครับ นี่ก็จะมี สามชิ้นนะมีก๊อกมียางแล้วก็มีตัวขัน จริงๆผมจะใส่ตัวเก่าก็ได้นะครับ ตัวเก่าเป็นทองเหลือง จะดูแข็งแรงกว่านะครับ ส่วนตัวใหม่นี้จะเป็น พลาสติกนะครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวลองขันดูก่อนนะครับ ว่าตัวใหม่กับตัวเก่าตัวไหนน่าใช้กว่ากัน เดี๋ยวผมจะขอพันเกลียวนิดนึงนะครับ เพราะว่าสาเหตุที่พันเกลียวเนี่ย ในในหัวยางตัวนี้นะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อน บางคน อาจจะ สงสัยว่า เอ๊ะ ไม่มีมียางทำไมต้องพันเกลียวนะครับ เนี่ยในเนี้ย เห็นไหมครับ บางทีมันไม่มียางเห็นไหมครับ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้เลย มันไม่มี มันไม่ ไม่มียางรองเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยวันนี้ไม่มียางรอง ผมต้องพันเกลียวเพื่อไม่ให้น้ำมันซึมนะครับ เดี๋ยวผม เพราะของเดิมที่เปลี่ยนไว้ไม่มียางรอง เดี๋ยวผมจะไปหายาง ยางกันซึมยางรองมาใส่ นะครับ แล้วก็ พันเกลียวนิดหน่อยนะครับ เพื่อ เพื่อไม่ให้น้ำมันซึมกันไว้นะครับ แต่จริงแล้วถ้าเรามียางกันกันอยู่แล้วก็ไม่ต้องนะครับ ในการพันเกลียวก็พันตามตามที่เกลียวหมุนนะครับ เกลียวหมุนไปทางด้านไหนเราก็พันไปด้านนู้นเพื่อป้องกันเวลาเราหมุนเข้าไม่ให้เทปพันเกลียวมันมันร่อนออกมานะครับ มันย้อนออกมานะครับ แล้วก็พันลักษณะอย่างนี้ครับใส่ พันตามเกลียวไปเลยนะครับ นะครับ ไม่ต้องพันเยอะนะครับเอาแค่ ให้มันถ้าพันเยอะมากเดี๋ยวเราขันตัวนี้ไม่เข้า ครับ เราต้องขันตัวนี้เข้าก่อนเพื่อ ขันตัวยางครับ เดี๋ยวผมไปหา จุกยางแป๊บหนึ่งเดี๋ยว ผมมาใส่นะครับ ผมได้ยางรองมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่แล้วยางก็เป็นยางจุกดำตัวนี้นะครับ ใส่ไว้ตรงนี้ เพื่อกันน้ำซึมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราใส่ก๊อกเลยนะครับลวงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยใส่อีกทีนะ ทีนี้แล้วก็ต่อเข้าไปเลยนะครับ ใส่ก๊อกเลย ลืมบอกก็คือเราต้องใส่ นี้ลงไปแล้วก็ใส่ยาง เข้าไปแบบนี้แล้วก็ค่อยขันนะครับ เพราะว่า มันถ่ายลำบากนะครับ อยู่ข้างล่างผมอยู่คนเดียว เดี๋ยวผมใส่เสร็จแล้วผมจะให้ดูนะครับ แล้วก็ใช้มือหมุนเข้าไปเลยนะครับ หมุนให้แรงนะครับหมุนให้ตึงมือเลยครับเอาที่แรงเรามีนะ อืมเลยครับออกแรง แน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างล่าง นะครับหลังจากที่ผมขันเข้าไปเรียบร้อย อ่าทีนี้ก็จะเป็น ใส่ใส่น้ำนะครับ นี่บอกก็จะมี อย่างนี้ก็ ขันเข้าไปเลยครับ แล้วก็ใช้มือขันก่อนครับ ขันให้ตึงมือ ใช้มือขันไว้ก่อน ก๊อกน้ำหมุนตามนะครับเดี๋ยวผม หมุนตามครับ ไม่ต้องจับ ที่มือหมุนนะ นั่นนะครับข้างล่าง นะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ ประแจเลื่อนขันย้ำอีกทีนึงนะครับเพื่อให้มัน มันแน่นขึ้นแต่ว่าอย่าไปแน่นมากนะครับเดี๋ยวยางปิ้นนะครับเอาแค่ตึงๆมือนะครับตึงๆมือพอนะครับ ต้องจับ ก๊อกไว้ครับเดี๋ยวมัน มันต่างพอแล้วครับตึงๆมือ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนก๊อกเรียบร้อย แล้วก็สำรวจความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเช็ดน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวเปิดน้ำครับเปิดก๊อกว่ามีน้ำรั่วน้ำซึมไหมครับ เบื้องต้น เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับไม่มีนะครับ ไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมตรงที่เราต่อสาย สำหรับการเปลี่ยนก๊อกน้ำอ่างล้างมือก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้ได้นะครับไม่หยดแล้ว ตัวปรับนี้สามารถโยกมาไว้ฝั่งนี้ได้นะครับ แล้วแต่ ความต้องการการใช้งานของแต่ละท่านนะครับเพราะบางท่านก็อาจจะมีสิ่งของวางตรงนี้อาจจะไม่สะดวกก็เอาไว้ด้านหน้าได้ครับเพราะว่าตัวหัวก๊อกด้านบนสามารถหมุนได้รอบทิศทางนะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา สำหรับผมก็เลยเอาโยกมาไว้ด้านข้างนะครับเพื่อสะดวกในการใช้งานจะไม่ได้เกะกะด้านหน้า ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้วิดีโอนี้นะครับ ก็คงทิ้งไว้แค่นี้นะครับ ก็คงทิ้งท้ายไว้แค่นี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อ รับชมคลิปวิดีโอ ใหม่ๆของทางช่องบ่าวเอกพาซ่อมนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ